โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์คว้าแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือแชมป์ซอกกลาวโอเล่ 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 กูคือแชมป์ซอกกลาว บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์คว้าแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่
ต้องยอมรับนะว่าแมตช์นี้มันเป็นแมตช์ที่ ไม่มีผลกับ AFC Champions League ในรอบแบ่งกลุ่มทั้งสองทีม แต่สำหรับบุรีรัมย์เนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่า เราต้องมีแต้ม เพื่อแรงกิ้งใน เอเชีย ในฤดูกาลนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะมีการใช้เลือดใหม่ ของบุรีรัมย์เล่น เหมือนกับแมตช์ FC Seoul แต่ว่าก็ เอาครับแมตช์นี้ไม่ใช่ไม่เอา เพราะเป้าหมายคือต้อง มีแต้มให้ได้ครับ
พูดถึงความพร้อมของทีมหน่อยครับ ผู้เล่นมีใครพร้อม
ก็วันนี้ก็มีจักรพันธ์เท่านั้นที่ บาดเจ็บนะครับ นอกนั้นก็ วันนี้เราขาดจักรพันธ์ขาดกรวิทย์ขาดชิติพัฒน์นะครับที่ผู้เล่นที่ยังบาดเจ็บอยู่ก็มีอยู่3คน นอกนั้นก็อยู่ในสภาพที่ พร้อมเล่นหมดครับ
ทางซานตงไม่มีโค้ชกับตัวจริงมา ตรงนี้เนมองไงครับ
ผม ไม่ประมาทเขาหรอกครับก็เข้าใจได้ว่าเขาผ่านรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับก็เข้าใจได้ว่าการแพ้2นัดติดกันใน Chinese Super League เนี่ย เป็นปัญหาสำหรับเขามากพอสมควรก่อนที่จะเดินทางมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่เคยประมาทใครนะครับก็ พรุ่งนี้จะได้เห็นนะครับแต่ผมยังไงก็เน้นว่าจะต้องมีแต้มให้ได้นะครับในแมตช์นี้ถึงแม้มันจะไม่มีผลต่อการผ่านรอบแบ่งกลุ่มก็ตามแต่
ฝากถึงแฟนๆบุรีรัมย์หน่อยครับ
ก็ ช่วงนี้ก็เข้าใจความรู้สึกของทุกคนนะครับ เราเหลือใน ไทยลีกอีก 8 แมตช์ ของเลข 2 ซึ่งผมต้องพูดตรงๆว่า สภาพที่กองหน้า ไม่คม แล้วก็สร้างความอึดอัดให้กับ แฟนบอลเนี่ย จะเป็นความอึดอัดที่เราจะต้องมีไปอีก 8 นัด แต่ผมเชื่อว่าใน 8 นัดที่เหลืออยู่เนี่ยแม้ว่า ผู้เล่นกองหน้าอาจจะมีปัญหาในเรื่องการจบสกอร์แต่ผมเชื่อว่าผู้เล่นคนที่ 12 เนี่ยถ้ายืนอยู่กับทีมเนี่ยเราจะแข็งแกร่งเหมือนเดิม แล้วก็พอเข้าสู่เลข 2 แล้วก็ จัดเต็มครับนะครับมีการเตรียมการในการที่จะปรับโครงสร้างทีม แล้วก็ถ่ายเลือดทั้งไทยและต่างชาตินะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ ขอให้อดทนกันอีก 8 แมตช์ แต่ไม่ใช่ 8 แมตช์ที่เราไม่สู้นะครับแต่จะเป็น 8 แมตช์ที่เราจะต้องอยู่ในท็อป 3 ให้ได้นะครับในการ แข่งขันใน ฤดูกาลนี้ในเลกแรกครับ
เป้าหมายที่เหลือสำหรับฤดูกาลนี้ครับ
แชมป์ทุกแชมป์ครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงครับไม่มีเปลี่ยนแปลงสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เราเชื่อว่า สถานการณ์ของทีมในวันนี้ใน ranking เนี่ย ก็ยังดีกว่า ทุกปีที่ผ่านมานะครับเราอยู่ที่ 4 ตามหลังที่ 1 อยู่แค่ 2 แต้มในขณะที่ถ้าวันเวลาเดียวกันในฤดูกาลอื่นๆเนี่ยเราไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกครับเราอยู่ต่ำกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้ไม่เป็นปัญหาของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในการรักษาตำแหน่งแชมป์แต่ว่า สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราปรับโครงสร้างใหญ่แน่นะครับใน เลข 2 ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
พูดถึงปีนี้เนี่ยครับมีหลายทีมที่สอดแทรกขึ้นมานอกจากเมืองทองกับบุรีรัมย์
ผมพูดไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วไงว่าคู่แข่งสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าคนที่น่าทีมที่น่าจับตาก็คือแบงค็อกยูไนเต็ด ซึ่งผมพูดตั้งแต่ต้นฤดูกาลอยู่แล้วว่าแบงค็อกยูไนเต็ดเรียงลงมาก็คือเมืองทองเรียงลงมาก็บางกอกกล๊าสชลบุรีราชบุรีนะครับมันก็ไม่ได้ผิดไปจากที่ผมพูดไว้นะครับแต่ผมยังเชื่อมั่นของผมว่าลูกทีมผมและระบบทีมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเราจะรักษาแชมป์ทุกแชมป์ไว้ได้ที่ บุรีรัมย์ครับ
กูคือแชมป์ของเราโอเล่ กูคือแชมป์ของเรา